แย่แล้ว
มีอะไรหรือเปล่าออลิน
คือว่าคุณหนูกลายเป็นร่างผมดำนะครับ ผมไม่รู้จะหยุดยังไงแล้วครับ ขอให้คุณนายไปช่วยคุณหนูทีนะครับ ผมไม่รู้จะหยุดยังไงแล้วจริงๆครับ ผมไม่รู้จะหยุดยังไงแล้วจริงๆนะครับ
งั้นเดี๋ยวฉันจะไปจัดการลูกของฉันเองแล้วกันนะ เฮ้ยทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลย โอเค ฉันต้องเดินลงมาก่อนแล้วนะ เออ ว่าแต่ ลูกตัวเดียวของฉันเนี่ย มันหายไปไหนแล้วเนี่ย ฉันจะต้องใช้พลังเวทมนต์ตามหามันให้เจอให้ได้ เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย โอ้ย โอเค ฉันต้องใช้พลังเวทมนต์แล้วสินะ โอ้ยชุบพลังเวทมนต์ฉันเจอมันแล้ว โอเค ฉันต้องตามหามันให้เจอให้ได้
ฮ่าฮ่า ฉันจะฆ่าพวกแกไอ้พวกมนุษย์ฮะเอาไฟไปกินซะฮ่าฮ่าพวกแกจะทำอะไรฉันได้ไอ้พวกมนุษย์ก็
นี่ลูกพอได้แล้วนะ พ่อขอร้องละอย่าทำร้ายมัน
คิดว่าฉันจะฟังแกเหรอวะ
เอานะเออ โอ้ไม่นะเออ ไม่ได้เออ ตอนต่อไปฉันจะตามล่าแก